ลาบปลาแดกก็แซ่บแซ่บมาแม่กินแม่ เอาจานแม่ไปใส่จาน บ่โอเค เอามาหรือยังเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจ้าพี่น้องตอนเช้า ทานยัง มากินข้าวนำกันจ้าตอนเช้า มาแบบไม่ได้บอกเรียกกล่าว นี่ค่ะ ปิ้งกระปูค่ะพี่น้อง ปิ้งอีปูเขาเอิ้นปิ้งอีปูเนี่ยพุ่นนะ ดูสิ ปิ้งกระปูนะคะ แล้วก็อั่วกบค่ะนี่กบยัดไส้นะคะกบยัดไส้นะคะโอ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินนำข่อยขาตุ๋ยปักใหญ่ๆเมืองเนี่ยข้างในยัดไส้เนี่ยเห็นไหม มันคือเครื่องสมุนไพรน่าอร่อยมากอ่ะ
ตำอิหยังนี่เอ้ย
แล้วก็มีตำหมักแกงน้ำตำหมักแกงลาบปลาแดกก็แซ่บมั้ง มีลาบปลาแดกแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ ไม่เคยกินลาบปลาแดกกันจ้ะ มันนี่ทำแม่เราลาบปลาแดกให้กิน กินกับอหย่างหัวบอลาบปลาแดกกัดกับโอ้ย กัดกับหมักอันนี้ หมักแกงขม
แม่ซุปน้ำใหม่แม่ไปเลยเหรอ
หมักแกงขม อร่อยมาก
ซุปน้ำใหม่แม่
หอมปลาแดกแล้วก็ ตำอันนี้ตำหมักแตงจริงค่ะทุกคน ขออนุญาตนั่งที่นั่งไม่สวยนะ นั่งแบบ ลวก อีหยังเนี่ย
โอเค
ลวกตัวแค่ จักสิกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้บ้าง กินทั้งสองเลย
เรื่องเซลล์หักแล้วเนี่ย
พี่
แม่น
<laughs> แกไปหักว่าแม่
หักอีหลีเนาะ
อันพี่น้องเนี่ยยังก็เขาเนาะจัง มาได้กินข้าวน้ำดอกอ่อตอนเช้านี่ว่าปิ้งกบ ปิ้งอ้วกกบแล้วก็
ซุปน้ำใหม่
ปิ้งอ้วกกบ ปิ้งกระปู ปิ้งอีกระปู สุดยอดเมืองไทย เมืองลาวบ้าน พี่น้องบ้านเฮา อร่อยเยอะๆเลยตอนเช้า บ่เห็นหน้าเจ้าของ ข้าวเหนียวจ้ำปะเนี่ย เนี่ย ข้าวเหนียว ดูทุกคนข้าวเหนียวจ้ำ จ้ำกะปูนี่ดอง
ตำบักม่วงบ่น้ำม่วงแซ่บแบบ
โอเค โอ้ยแซ่บแห้งแม่ อร่อยแห้ง กะปูบ้านเฮา ขออนุญาตขากบเด้อ นี่ค่ะกบ รสชาติพอดีหอม ผู้ใดบ่เคยได้กินกบเนี่ยพี่น้อง
แม่ทำอร่อยนะ
เกิดบ่สุดใจ <coughs> โอ้ยขอโทษ
แม่ยังไม่เคยกิน
<laughs>
โคตร
แซ่บหลายอัน บ่เลยยำมันกลืนลงคอบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ มึงนะลาบปลาแดกกินกับบักแข่งคม แล้วก็ลวกผักอีลำ แล้วก็ลวก
ซุปน้ำใหม่เนี่ย
กันนะ
น้ำซุปน้ำใหม่ ซุปน้ำใหม่แซ่บแห้ง
ดอกแค่ ซุปหน่อไม้ก็มีพี่น้อง ซุปหน่อไม้ก็มีแล้วซิมซุปหน่อไม้กัน จักสิกินหยังแหน่อาหารบ้านเฮาหลายๆ มึงเนี่ย เอาเกลือมาใส่จังหน่อยเนาะ กระปูแม่ ได้ข้าวเหนียวกับกระปูก็อิ่มแล้วพี่น้องกับข้าวจริงๆแล้วนะคะ แซ่บ กระปูมันไต จังกับปลาแดก มามาค่ะพี่น้องแซ่บหลาย เดี๋ยวจะกินข้าวเช้าเพื่อผู้ใดบ่ให้กินนะคะ มันนี่นะคะ มาแข่งขม กินทำไมแม่จะแนมเบิ่งหนูบ่
กินแล้ว แซ่บอยู่
<laughs> คุณแม่เอาแม่เบิ่งดอกออกกินกินมันจะแซ่บแท้พุ่นนะ แม่แล้วบ่ไม่เกี่ยวหยำแล้วบ่ อันเฒ่าแม่อยู่นั่งอยู่ข้างๆ อันให้แป้บ่
อันซ่อนคนอันซ่อนกินนะ
อันตอนผู้นั่งกินมาแม่ว่า มันก็แซ่บอีหลีนะแม่
นี่แขวเปล่ากินไม่หลายเลย
เนาะ ย่านเฒ่ามากกินบ่ได้นะแม่เนาะ
แม่นแม่น
เขาบอกว่าหันสิเฮ็ดบุญกับฟ้าวเฮ็ดตอนหนุ่มนะแม่เนาะ หันสิกินหยังกับฟ้าวกินตอนหนุ่ม
เขามามันใส่บาตรนะ
พอเฒ่ามาก อยากกินก็กินบ่ได้หยำบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง
รสชาติก็บ่คือเก่า
รสชาติก็สิบ่คือเก่าแห้งเฒ่าแห้งสิกินยากขึ้น
อันเขามานี่ไปใส่บาตรมา เขามาไปว่าเป็นได้กินมา
โอ้มันเนี่ยกบ กบกบกบนะมันเนาะ
เขาเป็นก็มาจับหรอก
อร่อยมากเลยกินไหมเฮา แซ่บแห้งเนาะ
อืม
<laughs> อร่อยมากเลยดูสิ มันบัดนี้หนูอยากรู้ว่า ไข่อั่วนี่แม่ อยู่ในท้องกบเนี่ย เอาขี้มันออก เอาไส้ เอาไต เอาพุงมันออก แล้วก็ตำสมุนไพรอยู่ในนี้นะคะพี่น้อง ก็มีตะไคร้ ใบบักกูด พริก ต้นหอมนะคะ ใส่ในนี้ เข้าเครื่องแล้วก็ยัด แล้วก็ฟักให้มันมนๆ สับให้มันละเอียด แล้วก็ยัดเข้าไปในท้องกบนะคะ นั่นก็คือไส้อั่วกบมื้อนี้นะคะ ที่กินนะคะ แล้วก็ตัดขามันออกนะคะ อร่อยแฮงแม่
ขามันแม่ก็ฟักใส่กับเครื่อง
จ้า เดี๋ยวเอานี่แม่ ตำบักแตงก็แซ่บนะแม่เนาะ บักแตงจริง
หลายโลด อาหารพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
ดู มาแม่น้องหลา มาเด้อพี่น้อง เอาอาหารบ้านเฮามาสู่พี่น้องกิน ทำให้ผู้ใหญ่อยากได้นะคะ ปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อพี่น้อง เอามาตำใส่บักม่วง ฟักมนๆ ก็แซ่บๆ นะคะ สั่งมาได้นะคะ สั่งมาได้
ไปตาม
แล้วก็ตำใส่ตำบักม่วง ตำบักแตงมื้อนี้ ใส่ปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อสั่งมาได้นะคะ หรือผู้ใดอยากกินแกงเห็ดเผาะ เห็ดละโงก โอ้ย เห็ดเผาะกับเห็ดโคน ว่าผิด บ่มีเห็ดละโงก เห็ดเผาะกับเห็ดโคน สั่งมาได้นะคะ ข้าวปุ้นซาวสาวดอกอ้อสั่งมาได้ 096 นะคะ 995 5442 เดี๋ยวปักลิงก์ให้นะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ผู้ใดอยากอุดหนุน อยากซิมรสชาติปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อ ข้าวปุ้นซาวสาวดอกอ้อ เห็ดเผาะ เห็ดโคนนะคะ ไข่มดแดงนะคะ สั่งมาได้นะคะ จักสิกินข้าวเหนียว จักสิกินข้าวเจ้า มันสับสน สับสนเจ้าของเลย มันอยากกินข้าวเหนียวกับพ้องนะ จ้ำน้ำอันตำบักอันนี้ก็แซ่บๆ
มันกินฟันนี้ดีกว่า
มา มาละมา เดี๋ยวกินกับปูแซ่บๆ
กินข้าวเจียว
กับปู ดูสิ
มันยังไม่กินข้าว
มาขอปลาปลาแต่เช้ากันเลย มื้อนี้วันจันทร์นะคะพี่น้อง วันจันทร์ เป็นอย่างเฮ็ดงานของทุกคนนะคะ หลายคนที่กำลังเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องที่น้ำท่วมก็ขอให้น้ำลดเร็วๆ เนาะ เอากำลังใจมาส่งนะคะ ได้ยินข่าว การสูญเสียของคุณพ่ออาจารย์พรศักดิ์ ส่องแสงนะคะ ที่เพิ่นได้เสียชีวิตไปนะคะ โดยหัวใจล้มเหลวเนาะ ฉับพลันนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเพิ่นนำนะคะ จริงๆ แล้วเนาะ มื้อนี้ เมื่อวานนะคะ ดอกอ้อก็นัดกันกับผู้จัดการเพิ่นว่าสิมากินข้าวนำกัน แต่ว่าได้ยินข่าวอาจารย์พรศักดิ์ได้จากกับพวกเฮาไปแล้วนะคะ ในวงการลูกทุ่งก็ขอแสดงความเสียใจเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า นี่แหละชีวิตคน ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายัง ฮักแพงกัน แบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน อันใดพอซ่อยเหลือกันได้ก็ซ่อยเหลือกันนะคะ แล้วก็คนเฮาบ่ฮู้ดอกว่า ฮู้ได้มื้อเกิด แต่บ่ฮู้มื้อตายนะคะพี่น้อง มิฉะนั้นก็ให้ฮักแพงกัน บ่ต้องซังกัน บ่ต้องเกลียดกัน บ่ต้องอิจฉากัน บ่ต้องเว้าให้กันเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวเฮาเว้าความเพิ่นมันก็บ่แม่นนะคะ มิฉะนั้นก็ฝากพี่น้องทุกคนนะคะ นี่ล่ะคือว่าชีวิตคนเฮาบ่อยากให้พี่น้องลำบากนะคะ อยากให้ทุกพี่น้องทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขอยู่กับสิ่งที่ตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน บ่ต้องไปคิดถึงอนาคตยาวไกลปานใดดอก อนาคตบางเทื่อมันมีการเปลี่ยนแปลง ถามว่าเฮาจุดมุ่งหมายเฮาก็อยากรวยบ่ ก็อยากรวยอยู่ แต่ว่าก็ทำมาหากินไปแต่ละมื้อนี่ล่ะ หาใช้ไปแต่ละมื้อนี่ล่ะ อยากรวยเร็วมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ผู้ใดก็อยากรวยนะคะ เอา ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โทรจากไหนคะ
โอ้ อยู่ไกลอยู่ อันเสียดาย อันมัน คันมันอยู่ใกล้ๆ กันเนี่ย
อะไรนะคะ
คันมันอยู่ใกล้ๆ กันเนี่ย แต่ว่าเป็นอันขนมจีนสนใจอยู่
โอ้ สั่งได้ค่ะพี่ มันบ่บูดบ่เน่าเด้อจ้า อยู่ได้ 1 ปีจ้า
โอ้ มันไกลเนาะ อยู่แถวชุมพวงไปแม่
อยู่ไสก่อคะ
อยู่ชุมพวงไป
ชุมพวงก็ส่งได้จ้า เชียงใหม่ เชียงราย คือทั่วประเทศส่งได้ ต่างประเทศก็ส่งค่ะ ส่งเบิดเลยจ้า
อ๋อ
มันเป็นแบบแห้ง มันเป็นแบบแห้งค่ะพี่ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ถิ่มเส้นขนมจีนลง มันบ่แม่นเส้นสดจ้า แล้วบัดนี้อยู่ในถุงนั่นมันสิมีเครื่องปรุงมันนำจ้า แล้วก็มีบักพริกผงเลยนะคะ แล้วอ้ายก็ลวกผักกินกับ แม่นค่ะ เอาจักห่อคะ
ฮะ
พี่จะซื้อจักห่อจ้า
ส่งแพงบ่นะ
ค่าส่ง 50 บาทค่ะ ถ้าซื้อสามห่อก็ค่าส่ง 50 บาทค่ะ ถ้าส่งเป็น 100 ห่อ สั่งเป็น 100 ห่อก็ต้องชั่งน้ำหนักอีกเทื่อนึงค่ะพี่ จ้า ตอนนี้หนูกำลังไลฟ์สดอยู่เด้อ ทาง Facebook ดอกอ้อทุ่งทองอะจ้าอ้าย
โอเค กำลังไลฟ์สดอยู่แม่นบ่
แม่นจ้า เปิดเบิ่งเด้อ หนูคุยกับอ้ายคนได้ยินทั่วประเทศเด้อจ้า
ฮะ
คนได้ยินทั่วโลกเลย อ้ายโทรมาหาหนูนี่ หนูเปิดสปีกเกอร์โฟนเด้อ
โอเค
แม่นค่ะอ้าย
อ๋อ เอ เดี๋ยว
อ้ายแอดไลน์มาเด้อถ้าสิสั่งถ้าสมมุติว่าอ้ายสิสั่งข้าวปุ้นหรือปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อหรือเห็ดเผาะเห็ดโคนหรือไข่มดแดง อ้ายแอดไลน์มาในลิงก์ที่หนูปักอยู่หน้าเพจเด้อจ้า
มัน อัน มัดอันนั้นเนี่ยจ้ะ โลมัดนั่นเนี่ยจ้ะ
จ้า จ้าจ้า
อ๋อ
จ้าจ้า
เดี๋ยว จะสั่งใหม่เนาะ
จ้าอ้ายขอบคุณหลายๆเด้อจ้าชื่อหยังเนาะจ้าอ้ายชื่อหยังคะ
ชื่อประชิดนั่นแหละ
พี่ประสิทธิ์เนาะโอเคค่ะอ้ายขอบคุณหลายๆปลอดภัยจากโควิดเด้อจ้าอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขออนุญาตนะคะทุกคนเพราะว่าโทรศัพท์อยู่ทั้งข้างดอกออกก็ต้องรับนำขออนุญาตที่เปิดสปีกเกอร์นะคะบางเทื่อเฮาบ่ฮู้ว่าไผโทรมานะคะเป็นเบอร์สาธารณะเนาะออกก็เป็นคนแบบว่าต้องเปิดเผยนะคะบ่ได้มีความลับแต่ว่ามิฉะนั้นเนี่ยก็คือเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นจะสั่งข้าวปุ้นขอบคุณพี่ประสิทธิ์อยู่ทางใดก็คือว่างั้นเนอะอยู่ที่ชุมพรนะคะอาจจะไปเหตุการณ์อยู่ทางนั้นเนาะดอกออกก็เป็นกำลังใจให้ทางภาคใต้เป็นจังไดฝนตกน้ำท่วมคือทางเมืองอุบลบ่จ้าแต่อุบลนี่น้ำท่วมเมื่อวานไปหน้ากับ น้ำท่วมทางยางไปหน้าแต่ว่าอยู่หน้าดอกออบกแล้วนะคะอยู่หน้าน่ะบกแล้วแต่ว่าก็นิดหน่อยนะคะที่มันท่วมแต่ว่าปีนี้จักสิได้กินข้าวบ่พี่น้องอะจังใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมทุกคนนะคะและก็ที่สำคัญนะคะดอกอ้ออยากบอกว่าขอบคุณอ้ายประสิทธิ์ที่โทรมาสั่งขนมจีนข้าวปุ้นเพิ่นว่าอุ้ยมันสิบ่บูดบ่เฮ้อหาสิฮอดชุมพรเพิ่นว่าบ่บูดจ้าเพราะว่ามันเป็นข้าวปุ้นแห้งค่ะพี่น้องแล้วก็มีมันเป็นสูตรเฉพาะนะคะของดอกอ้อนะคะเป็นสูตรข้าวปุ้นเศร้าสาวดอกอ้อนะคะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ทิ้งเส้นขนมจีนลงไป5นาทีถึง7นาทีแล้วก็ล้างออกแล้วก็เอามาใส่กะละมังใส่ถ้วยนะคะใส่ถ้วยแล้วก็เทน้ำเครื่องปรุงลงตัดบักพริกผงใส่โคเลโคเลน้ำตาลใส่ชูรสใส่น้อยนึงแล้วก็ลวกผักแบบนี้ค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิผักอีลำผักบุ้งผักไผ่บักทั่วเนาะบักทั่วปีกะหล่ำอิหยังก็มาใส่นะคะแล้วก็ เอามากินกับข้าวปุ้นนะคะมีฉะนั้นก็ฝากแน่นะคะหรือบ่กับข้าวปุ้น ได้ข้าวปุ้นแล้วมีปลาแดกนะคะมีปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อใส่ตำบักหุ่งใส่ ออมใส่ทอดไข่ก็แซ่บนะคะได้ทุกเมนูเลยนะคะถ้าผู้ใดสนใจนะคะมื้อนี้ต้องบอกว่าลาบนะคะนี่ลาบปลาแดกนะคะลาบปลาแดกแซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะมาเด้อกินข้าวนะคะเดี๋ยวดอกอ้อสิกินข้าวเพื่อพี่น้องทุกคนเด้อ จังไดก็ ฝากพี่น้องแน่นะคะผู้ใดสิรับ สั่งนะคะเขามากะสั่งกันเข้ามาได้นะคะมื้อนี้เอา อาหารเช้า มาสู่ คุณพ่อคุณแม่เอ่ยอ้าย ซีมนะคะเดี๋ยวกิน จักสิกินอีหยังมีหลายอย่างแฮงเมนูเนี่ย ก็เศร้าไปเบิดทุกแนวเอาโลด <laughs> มันแซ่บแหม จังซี่ล่ะมันสิได้บ่ ยังสิเข้ากองละครยังสิถ่ายละครแล้วเดือนหน้าละครก็เปิดกล้องแล้วบ่ได้แล้วนี่เนาะ หุ่นต้องสวยแต่ว่าดอกอ้อมากินแบบของแบบโบราณเนี่ยนี่ว่าแข่งขมนะคะ มันแข่งขม มันหวานเนี่ยบ่แม่นขมเนี่ย
ต้นไอ้เฮียนเฮาเป็นหน่วยเป็นไรอะล่ะ
แม่นบ่แม่ ขอในเด้อ มีอยู่บ่
นี่
สิเอาเมือนำ
เอาเบี้ยมันบ่
เอาเบี้ยนำค่ะ
เอาต้นมันเดียวไปปลูกเอาไปยัง
จ้า
เอาต้น
ได้ค่ะ ค่ะ สิปลูกใส่กระถางเพราะว่าจะเมือกรุงเทพฯนะแม่ค่ะ มากินอาหารแบบโบราณโบราณ
หวานดี
ป่นกบ มันหวานอีหลี <laughs> น้องโกะว่า เห็นพี่ดอกอ้ออันปิดใส่ปากบักแข้งขมหวาน ว่าแม่นดอกอ้อว่าหวาน พี่อ้อกินพี่อ้อก็ว่าหวาน แล้วหวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะว่าเนาะ เออ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง แกงบักแข้งขม
เฮียน
เนี่ย หวานอีหลี เนี่ย เดี๋ยวสิขอเมือนำอีแม่ กินมื้อละ 10 หน่วยก็ยังเด้อ อ่ะ เดี๋ยวสิกินเพื่อพี่น้องทุกคนนะคะ ว่ากบนะคะ พอดีช่างเพิ่นโทรมา เดี๋ยวดอกอ้อต้องรับโทรศัพท์ช่างมันก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องกินข้าวเช้าแซ่บๆ เฮ็ดงานให้มีความสุข ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน มื้อหน้าตามมา มาพ้อกันนะคะ สำหรับมื้อนี้ ดอกอ้อเอากำลังใจมาฝากตอนเช้า พี่น้องที่เฮ็ดการเฮ็ดงานสู่ผู้สู่คนนะคะ ดอกอ้อก็ต้องไปซ้อมบทละครคือกันนะคะ ฝากติดตามแหน่ก็แล้วกันเนาะ บ่ว่าสิเป็นละครช่อง 3 หรือช่องวันนะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่ เดือนหน้าจะเปิดกล้องแล้ว สำหรับมื้อนี้ดอกอ้อสิกินข้าวแล้วก็สิไปซ้อมบทละครต่อ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ อย่าลืมสั่งปลาแดกสูตรแซ่บสาวดอกอ้อมาเด้อ กับข้าวปุ้นซาวสาวดอกอ้อนะคะ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ